จะยกไหม ยกป่ะ ถ้าท่านให้นะคะ
ผมว่าท่านสุประชัย เมื่อวานเจอตอนเย็นท่านก็ใช้ ความเป็น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของท่านเนี่ย แสดงความเห็น ส่วนตัวของท่านออกมานะครับ ผมก็ได้ชี้แจงท่านไปว่ามันมีมากกว่านั้น มันไม่ใช่เรื่องของ หมออย่างเดียวมันเป็นเรื่องของความมั่นคง เป็นเรื่องของการควบคุมสถานการณ์ให้มี ประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อที่ แพทย์พยาบาลนะครับจะได้เข้าเข้าถึงคนไข้ ทำการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ควบคุมสถานการณ์การระบาดต่างๆ ก็ได้ทำความเข้าใจกับทางท่านสุประชัยไปแล้ว แล้วก็แจ้งท่านไปว่าเออวันหลังถ้า ก่อนจะเขียนให้ ให้โทรถามผมก่อน
ก็คือยืนยันว่าไม่ขัดข้องกับคำสั่งของนายกรัฐมนตรีที่ให้
ฮะ
พลเอกณัฐพลดูศบคส่วนหน้า สาธารณสุขสามารถทำงานร่วมกันได้
มันมันกระทรวงสาธารณสุขมีแต่ได้ กระทรวงสาธารณสุข เป็นหน่วยงานเดียวแล้วลงไปทำ ภารกิจในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้มันก็ ถ้าไม่มีหน่วยงานอื่นมาร่วมก็จะ ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับตอนนี้การที่จะได้ทั้งกองทัพมาร่วมมหาดไทยมาร่วม อีกหลายกระทรวงมาร่วมเนี่ยต้องถือว่า ถือว่าเป็นการร่วมกันทำงานเพื่อประชาชน ท่านพลเอกณัฐพล ท่าน ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีปัจจุบันเนี่ยท่านก็มีประสบการณ์ในการ ควบคุมสถานการณ์โควิดท่านเป็นผู้อำนวยการศบคมาทั้งปีเพราะฉะนั้นมันมีแต่ มันมีแต่สิ่งที่ประชาชนจะได้จาก จากคำสั่งนี้เพราะฉะนั้นเราเราเราก็ต้องมีสปิริตพอที่เรารู้ว่านี่คือความ ความ เจตนารมณ์ของรัฐบาลที่ต้องการให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุดนะท่านประวิตรมาแล้วป่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน